กลิ่นควันจากระเบิดตามมาด้วยเสียงกรีดร้องอย่างตื่นตระหนกของผู้คนที่วิ่งหนีเอาชีวิตรอดออกมาจากห้างสรรพสินค้าลีการ์เด้นอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหากเปรียบเทียบกับความรุนแรงในไอร์แลนด์เหนือประเทศอังกฤษมีความคล้ายคลึงกันต่างกันที่เป้าหมายก่อเหตุของกลุ่ม ไอ อาร์ เอ ที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกซึ่งต่อสู้กับรัฐบาลอังกฤษที่มีกลุ่มยูเนียนิสต์นิกายโปรเตสแตนต์สนับสนุนมีเป้าหมายทำลายสถานที่สัญลักษณ์ที่แสดงถึงอำนาจรัฐแต่เหตุรุนแรงในหาดใหญ่กลับมีเป้าหมายไปที่ประชาชนสะท้อนถึงพัฒนาการของแนวร่วมของไทยที่เลียนแบบกลุ่มก่อการร้ายสร้างเหตุรุนแรงเพื่อชี้ให้เห็นความเปราะบางของอำนาจรัฐที่ไม่สามารถดูแลประชาชน
ปกป้อง คุ้มครองความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเนี่ยนะครับนี่คือหน้าที่พื้นฐานของรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทำให้ พลเมืองรู้สึกว่าเขามีความเปราะบางมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนแอของรัฐมากเท่านั้น
แต่หากมองรากเหง้าของปัญหาในสามจังหวัดกับไอซ์แลนด์เหนือกลับไม่แตกต่างกันเพราะคนไอริชเกิดความไม่พอใจนโยบายการย้ายชาวคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์เข้ามาอยู่ในไอซ์แลนด์ทำให้คนไอริชเดิมรู้สึกว่าถูกแย่งดินแดนไปเช่นเดียวกับสามจังหวัดเงื่อนไขที่ใช้ปลุกระดมแนวร่วมคือความไม่เท่าเทียมของคนมลายูในอดีต
You had all the parties were willing to negotiate. It was a matter of what, what the outworkings were. But while that was ongoing, of course, what you then had was um,
ไมเคิล คาร์เบิร์ก อดีตนักโทษ ไอ อาร์ เอ ที่ถูกตัดสินจำคุก สิบหก ปีมองว่าการเสียชีวิตมากกว่า สามพันห้าร้อย คนทำให้รัฐบาลอังกฤษและ ไอ อาร์ เอ ต้องทบทวนผลจากการต่อสู้และรัฐบาลอังกฤษก็เปิดใจพร้อมเจรจาทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถบรรลุสนธิสัญญาสันติภาพ Good Friday Agreement เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งตรงกันข้ามกับรัฐบาลไทยที่ปฏิเสธการเจรจาทุกรูปแบบแต่ในทางลับก็ยังมีหน่วยงานด้านความมั่นคงเดินหน้าเจรจาทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามเห็นว่ารัฐไทยไม่จริงใจขณะที่กองกำลังของไทยบางส่วนก็ยังมั่นใจว่าสามารถจัดการกับเหตุรุนแรงได้ซึ่งหากเป็นเช่นนี้ก็อาจจะส่งผลเสียทำให้กลุ่มก่อการร้ายข้ามชาติเข้ามาร่วมก่อเหตุที่สร้างความสูญเสียได้มากขึ้น
ของอย่างนี้มันเป็นเหมือนกับโรคนะครับถ้าประเทศไหนมันมีภูมิคุ้มกันที่บกพร่องเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะ ทำให้โรคโรคพวกนี้เนี่ยมันแทรกแซงหรือว่ามันไปเจริญเติบโตในประเทศเพื่อนบ้านได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าประเทศอย่างมาเลเซียประเทศอย่างอินโดนีเซียเนี่ยก็คงพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือประเทศไทย
We've had the peace process up in Stormont at that level.
อืม
But organisations like Town Hall, like Coiste,
อืม
like Falls Community Council,
อืม
we're working on the ground
อืม
at building.
นายแกรี่ เอ็ม คอนวิล อดีตแนวร่วมกลุ่ม ไอ อาร์ เอ บอกว่าการใช้คนกลางช่วยไกล่เกลี่ยระหว่างคู่ขัดแย้งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างสันติภาพ โดยคนกลางอาจเป็นประเทศเพื่อนบ้านหรือองค์กรที่ต่างฝ่ายต่างเชื่อมั่น ซึ่งผลของการเจรจาก็ใช่ว่าจะต้องสูญเสียเอกราชหรือดินแดนไป เพราะความต้องการของผู้ก่อเหตุอาจเป็นเพียงการเรียกร้องสิทธิและความเท่าเทียม อย่างเช่นในไอซ์แลนด์เหนือที่สุดแล้วอยู่ภายใต้การดูแลของอังกฤษ แต่มีอำนาจในการบริหารตัวเอง TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน